I know you told your
กว่าจะหาเจอครับโอ้โหเพื่อนๆนะฮะเดินทางนะครับ มาในที่สุดเราก็เจอครับนี่นะฮะ Special หนึ่งสองสี่ครับตัวนี้ นี่ครับโอ้โหนี่ทำใหม่นะฮะทั้งระบบเลยครับเพื่อนนะฮะ สี่ห้าจุดนะครับ จุดแรกก็เป็นนะครับตัวเก็บฟางครับเพื่อนนี่ครับ เบาวิวนะฮะ อันเดิมนะครับข้างๆจะเป็นบูชนะครับเพื่อนนะฮะ จะเป็นบูชนะฮะอันนี้เรานะครับดัดแปลงนะครับแก้ไขด้วยการใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับ นี่นะฮะใส่ลูกปืนเข้าไป เบาวิวนะฮะแล้วก็ นะครับแขนนะฮะแขนกวักฟางนะครับก็ดัดแปลงนะฮะ เป็นสเต็ป ซุปเปอร์นะครับแต่ว่าของเราเป็น Special นะครับนี่ นะเพื่อนๆนะครับแน่นทุกจุดนะครับ ไม่มีโยกนะเพื่อนนะจับโยกนะครับโอ้โหแน่นทุกจุดนะครับไม่มีโยกนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ เราก็มีการใส่ลูกปืนสองตับนะครับตัวเนี้ยนะฮะลูกปืนสองตับนะครับ แล้วก็ รางบังคับตัวเนี้ยก็จะใช้เหล็กหนุนนะครับ ลูกปืนสองตับนี่กันกระดกนะครับเพื่อนนะฮะว่าเวลาทำงานมันจะกระดกได้นะฮะ สองตับนี่วิ่งนิ่มนะครับ ลูกปืน นะฮะเห็นไหมครับ อันนี้ระบบข้างในก็ใช้สเต็ปหนึ่งสองแปดนะฮะแต่ว่า เป็นตัวเครื่องหนึ่งสองสี่นะฮะแต่ว่าเราใช้ระบบเป็นสเต็ปหนึ่งสองแปดนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นนะฮะห้านะครับห้าราวเหมือนเดิมนะฮะถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับต้องการเป็นหกราวนะฮะก็นะฮะ คุยกับช่างได้นะครับเพื่อน นี่ครับสุดยอดนะ ก็เห็นตาม YouTube นะฮะ เพิ่งจะได้มาเห็นตัวจริงนะฮะ ตรงการปูนะครับเพื่อนนี่สเตนเลสนะครับ ก็สอบถามราคากับช่างได้นะครับ แต่รับรองว่าราคานะครับ สบายกระเป๋านะฮะอันนี้ก็รับบิวนะฮะ บิวใหม่ทั้งคันนะครับ ราคา ไม่สูงนะฮะ จับต้องได้นะครับ รับบิวรับซ่อมนะครับ นี่ นี่ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับเพื่อนก็พอดีนะครับก็มารีวิวนะฮะให้ เอฟ ซี นะครับที่นะครับมีรถอัดเก่าๆนะฮะต้องการบิ้วใหม่นะฮะต้องการนะฮะเอามาซ่อมมาเช็คระบบนะครับก็นะครับเชิญได้นะครับที่อู่กลางนานะครับนี่ครับสวยงามนะฮะกิฟเลยนะฮะเบามากครับเพื่อนหมุนมอเล่นะครับเบาวิวเลยนะครับแน่นทุกจุดนะครับนี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับก็เป็นสเต็ปเดียวนะที่โซนภาคกลางใช้กันนะครับนี่เป็นสเต็ปนะฮะซูเปอร์แต่ว่าของเราจะเป็นนะ special นะครับก็นะครับนี่พิเศษนะครับโอเคนะฮะสนใจนะครับวันนี้พัดลมก็ดัดแปลงนะครับเพื่อนเห็นไหมครับคันนี้ก็ลูกค้ามาซ่อมนะครับอันนี้ก็เสริมเหล็กนะฮะนะครับต้องการนะฮะรู้ที่อยู่ของอู่นะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เก้านะครับราคาสบายกระเป๋านะครับอันนี้ก็นะครับรับรองนะฮะอายุการใช้งานของเครื่องนะครับรับรองนะฮะตามเช็คตามซ่อมให้นะฮะตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่เอามาซ่อมอู่นี้นะครับก็งานก็เนียบนะครับตัวนี้ก็เป็นเหลืองฝรั่งเศสนะฮะเพื่อนนะครับป้ายเหลืองป้ายขาวนี่นะครับบางทีดูแค่กาดไม่ได้นะครับก็ซื้อกาดฝรั่งเศสมาใส่นะฮะก็เป็นเหลืองฝรั่งเศสแล้วนะครับดูกันให้ดีนะฮะโอเคว่ากันไปขอบคุณครับสนใจก็ติดต่อนะครับต้องการนะฮะอัพรถอัดฟางของท่านนะครับให้เป็นแบบ special นะฮะเป็นพิเศษกว่าคันอื่นนะครับก็ติดต่อสอบถามได้กับผมเลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เก้าครับที่ช่อง YouTube นะคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับบอกเลยว่าราคานะครับไม่สูงนะฮะจับต้องได้นะครับนี่ นะครับเช็คมัด เช็คชุดมัดนะฮะเนี่ยนะฮะตัวยูนะครับแน่นเปี้ยนะฮะจับไม่มีโยกนะฮะไม่มีสั่นนะครับ โอเค สนใจก็โทรมานะจ๊ะ